ที่ร้อยตรีอรพรรณ จันตาเรืองครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอรพรรณ จันตาเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตหกคนอำเภอเชียงดาวเวียงแหงพร้าวชัยปราการอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนค่ะท่านประธานคะในพื้นที่ของดิฉันนะคะทั้ง สี่ห้า อำเภอนะคะส่วนมากเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ทั้งหมดนะคะวันนี้ดิฉันก็ขออนุญาตมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการอภิปรายมาตราสามในพระราชบัญญัตินี้ประเด็นที่พูดว่าทำไมจะต้องคงคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองไว้สิ่งที่สำคัญที่ต้องคงไว้ก็คือการยอมรับในเรื่องของอัตลักษณ์และวัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่าพื้นเมืองค่ะ สะท้อนถึงการยอมรับค่ะว่าชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยมีความเชื่อมีประเพณีมีวิถีชีวิตที่มีความแตกต่างจากกระแสหลักซึ่งเป็นการให้เกียรติและการยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมและสังคมการยอมรับแบบนี้ค่ะในระดับกฎหมายสร้างให้ชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยสามารถแสดงออกถึงตัวตนของเขาแสดงอัตลักษณ์ให้เป็นตัวของเขาที่เขาไม่สามารถกดทับได้ไม่ถูกกดทับค่ะเรื่องที่สองเรื่องของการสิทธิในการกำหนดชีวิตของตนเองไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตประเพณีและการครอบงำอำนาจจากภายนอกนะคะเป็นการสร้างหลักประกันว่ากลุ่มชาติพันธุ์สามารถมีการส่วนร่วมการตัดสินใจต่อการมีผลชีวิตของพวกเขานะคะ และสามค่ะ การคุ้มครองในเรื่องสิทธิประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าพื้นเมืองขอช่วยยืนยันในข้อนี้นะคะว่า ให้เป็นการครอบไม่ว่าจะเป็นการครอบครองที่ดินที่อยู่อาศัยทรัพยากรธรรมชาติที่เขาอยู่ดั้งเดิมค่ะ และยังไม่พอค่ะพันธสัญญาเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศนะคะจะเห็นได้ว่าประเทศ ที่มีชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยได้ลงนามและข้อตกลงระหว่างประเทศปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิพื้นเมือง และอนุสัญญาองค์กรแรงงานระหว่างประเทศในฉบับหนึ่งหกเก้า การมีคำนี้ในกฎหมาย ประเทศจะช่วยให้รัฐปฏิบัติพันธะดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพประเทศไทยถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับรองอนุสัญญาหนึ่งหกเก้านี้นะคะแต่เริ่มใช้กฎหมายและการแสดงออกมุ่งมั่นต่อสิทธิในเวทีโลกอยู่แล้วค่ะและการสร้างเวทีที่เท่าเทียมกันชนเผ่าพื้นเมืองมักเผชิญกับความเหลื่อมล้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการศึกษาระบบสาธารณสุขและการพัฒนาเศรษฐกิจ การใช้คำนี้ในกฎหมายเน้นย้ำถึงว่าจำเป็นจะต้องปกป้องและส่งเสริมให้ถึงเข้าถึงทรัพยากรอย่างเป็นธรรมค่ะยกตัวอย่างในพื้นที่ของดิฉันนะคะด้วยที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์การเข้าถึงทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วไม่ว่าไม่พูดถึงในเรื่องสาธารณะสาธารณสุขโรงพยาบาลอะไรหลายๆอย่าง การพูดคุยการให้เกียรติซึ่งกันมันจะมีการเหลื่อมล้ำกันพอสมควรนะคะและการป้องกันการถูกลบเลือนทางวัฒนธรรมค่ะกระแสโลกาภิวัตน์และการพัฒนาชนเผ่าพื้นเมืองมีโอกาสที่จะสูญเสียวัฒนธรรมอย่างเช่นภาษาของเขาคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองในกฎหมายนะคะเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองสิ่งเหล่านี้เพื่อที่ให้เขาไม่ถูกลบเลือนไปนะคะ อาคูโบโมขอบคุณมากๆค่ะท่านประธาน